สวัสดี วันนี้เราก็จะมาเล่นเรือพิเศษกันนะ ในโหมดอีเวนต์ วิธีการก็ง่ายๆเลย แค่เราแบบต้องมีเพชร200แล้วก็แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยซื้อตัวนี้ราคา200เพชรเนี่ย เราซื้อมาแล้วใช่ไหม ซึ่งอันนี้ผมเล่นไปแล้วนะตาหนึ่ง ซึ่งบอกเลยนะว่าสนุกมาก นี่ด่าน4อันนี้เลยนะ ก็คือ TOSA ด่านนี้ ก็คือได้ของตามนี้เลย แน่นอนนะว่าผมเล่นไปแล้ว แล้วตัวได้ครั้งเดียว เราก็กดใช้ไปเลยนะ ก็คือห้องอ่ะมันเล่นได้คนเดียว เนี่ย ก็คือมีเราคนเดียวเท่านั้น เราก็กดไปเลย ซึ่งเราได้เล่นเป็นTOSAเป็นเรือบอส ซึ่งลำใหญ่ดีนะ ปืนเยอะ บวกได้สบายๆเลยเนี่ย ลำบังเอฟเลย ปกติเราต้องยิงมันนะ แต่คราวนี้ เราบังคับแล้วก็ต้องไปยิงกับพวก ฝั่งตรงข้ามมีมิดเวย์ H45 PR24 แล้วก็ H45 3ลำเลยโห เยอะ ที่เรือก็เป็นเรือลาดตระเวนขยะขยะ เปิดมายิงเลยนะ ปืนเยอะอยู่แล้ว โอ้โห ยังไงก็ตายวะ ลาดตระเวนลำนั้น <laughs> โดนไปขนาดนั้น โอ้ย กดผิด แล้วกดซูมกล้อง ขยับมาตรงนี้หน่อยหนึ่ง โอเค ยังไงก็จม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นจอเกาะโดยดีกว่า ปืนนี่เยอะเอาเรื่องเลยนะเนี่ย ปกติยิงบอส บอสมันก็ลอยโง่ๆอยู่แล้ว แต่ถ้าคุมเองนี่คือแบบโอ้โห ถือว่าดีเลย H45 เรือลำใหญ่ๆนี่กลายเป็นผ้าขี้ริ้วไปเลยนะเนี่ย ยิงทีโอ้โหหายวุบเลยอะ ยังไงก็จม H45 โอ้โห มันชนกันเอง เหลือถอยหลังอีก โอเค เข้าชิคาเดล โห ชิวๆเลยตานี้ เรียบร้อย หนึ่งลำ H45 โอ้ย กระตุก แหลกเครื่องบินมิดเวย์ เอา แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เล่นโทรศัพท์ไม่จำเป็นต้องซูมก็ได้ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว ก็หนนี้หนสุดท้ายอ่ะ ไป H45 โอ้ย แหลกอะไรของมันวะเนี่ย ยังไม่กินอ่ะ แม่กินก่อนเลย โอ้ย กระตุกอีก H42 โห ยังไงก็ชิวๆอยู่แล้ว โบ๊ะ เน้นๆ หาย
นี่เมื่อไหร่เปลี่ยนเนี่ย
ก็นั่นแหละเลข7อ่ะ
เลข7เปลี่ยนแม่เบิกเข้ามา
โห สองชุด ไป มิดเวย์ ตัวทำเกมแรกนี้แน่ โอเค จมแล้วล่ะ ต่อไปก็มิดเวย์อีกลำหนึ่งไหนวะ โอ้ยยังหาไม่เจอ เฮ้ย นั่นไง เห็นไอคอนเรือทุกเครื่องบิน โอ้โห ซูมปุ๊บแหลกปั๊บ แหมดีจริงๆ เฮ้ย นานไปนะ โอเค เอ้ย กดผิด นี่นะ เก็บก่อนเลย จมไปซะ เรือทุกเครื่องบิน โอ้โห ยังอยู่อีก นี่แน่ ไป ปืนลองยิงมัน โอ้เครื่องบินขยะขยะทำอะไรไม่ได้หรอก ตอนนี้ทุกอย่างคือขยะหมดเลย แม่ลำนี้นี่มันดีจริงๆ โอ้ยจะค้างอะไรนักหนาวเนี่ย มิดเบย์ก็ฆ่าทิ้งไปแล้วนะ โห นี่แหละนะ เหตุผลที่ไม่อยากอัดตอนสู้กับบอส ไป ยิงไปเรื่อยๆ โห กระสุน โอ้โห นี่เราไม่ควรใช้ปืนลองใช่ไหมเนี่ย แหลกเกิน เฮ้ย ซากเรือ โอ้ไม่เข้าอีก ติดซากเรือ มีประเด็นตรง H45 นี่แหละ ยิงแรง นี่แน่ H45 ก็ H45 เหอะ โดนไปขนาดนี้ จุกแน่นอน เฮ้ย ไม่เข้าเหรอวะ เราลองยิงไม่ดูดิ นี่แน่ ไหนลองยิงไม่ดู อ๋อ รู้ละ กระสุนมันช้าไปหน่อยนึง โอ้โห ต้องกะกระสุนอะ บางคนอาจจะยิงได้นะ แต่สำหรับเครื่องผมตอนเนี้ยมันโคตรน่วงเลยอะ ไม่รู้นะว่าอาจออกมามันจะลื่นหรือเปล่า เฮ้ย มันน่วงเกินไปนะ คือกดยิงตรงนี้ แต่กระสุนฝั่งมันออก มันก็ต้องเว้นระยะอยู่ประมาณช่วงนี้อะ น่วงเกิน เฮ้ย อะไรวะ มันน่วงเกินไปอะ โอ้โห กดผิดอีก เนี่ยดูดิฟ้ากระสุนจะออก โอ้โห ยิงไปพักหนึ่งแล้วฟ้ากระสุนจะออก โอ้โห ไอคอนตัวทำแต้มมันขึ้นรัวๆเลย ไม่ทรงไม่ซูมยิงแล้วยิงอย่างนี้แหละ โหเนี่ยคือกดยิงมาแล้วแต่กระสุนมันฟ้าจะออก หนาเห็นไหมฟ้ากระสุนจะหาจะออก แล้วมันก็ไม่โดนโอ้ โหต้องเว้นแบบช่วงไกลเลยอะ งั้นก็ประมาณนี้ดู โอเคกระสุนออกไปพอดีแจม อู้แต่มันยังออกไม่หมด นั่นแหละเลี้ยวยิงง่ายขึ้นเยอะ เออโหว่ากระสุนจะออกไปพร้อมกัน หน่วงเกิน เครื่องคนอื่นอาจจะไม่เป็นนะคือโทรศัพท์เรามันกากด้วยแหละ โหเอ็กเฟกมาเต็ม ยิงอีกชุดหนึ่งก็น่าจะตายละ นี่แน่ ตายซะ เรียบร้อยจบ ถ้าใครเล่นฟาร์มดาวทองฟาร์ม เหรียญทองนี่คงไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ให้เลย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะการเล่นTOSA